วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผ้าห่มคอมเนี่ยที่มันหุ้มกับคอมอยู่เนี่ย เขามีมาเพื่ออะไรแล้วมีจุดประสงค์อะไรในการห่มมานะครับ ก็หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเปิดมาเฮ้ยทำไมบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีบางรุ่นบางบางรุ่นหนานะครับ ข้อดีมีข้อเสียมีเหมือนกันนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับก็ เป็นผ้าห่มเมื่อวานก็ลื้อกันออกมาเห็นช่างลื้อกันออกมานะผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ก็โดยรวมส่วนใหญ่จะมีนะยิ่งรุ่นใหม่ๆ บางทีมีแต่ก็บางมั่งอะไรมั่งนะ มันมีข้อดียังไงที่ช่วยได้เนี่ยก็คือว่า ช่วยเก็บลดเสียงนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคอมมันหนาวคอมมันร้อนต้องมีผ้าห่มมันไม่ใช่นะครับ ช่วยเก็บลดเสียงครับ เพราะว่าตัวนี้มันได้ห่มได้หุ้มแล้วเนี่ยจะทำให้คอมเนี่ยมันเก็บเสียงได้ดีนะครับ ยิ่งอยู่ในโซนพื้นที่แคบๆที่มันจะมีเสียงดังได้เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ เรื่องเสียงน่าจะเงียบมากพอใส่ตัวนี้ไปแล้ว แต่ข้อเสียมีครับ ข้อเสียมีพอเวลามันห่มมันหุ้มนานๆเนี่ยนะครับ จากทางด้านท่อดูดท่อ suction เนี่ยนะครับมันมีความเย็นพอมีความเย็นมันจะมีเรื่องของอากาศ condense ทำให้เกิดหยดน้ำพอเกิดหยดน้ำนะครับ มันก็เปรียบเสมือนผ้า พอเปรียบเสมือนผ้าเนี่ยนะครับ มันก็จะอุ้มน้ำพออุ้มน้ำนะครับทำให้เหล็กวัสดุอุปกรณ์ของคอมเพรสเซอร์เนี่ยผุได้ง่ายเหมือนกันนะ แต่สังเกตรุ่นเก่าๆเอ้ยบางทีมันห่มมามันไม่รั่วเว้ย อาจจะด้วยไอ้วัตถุอุปกรณ์เหล็กหรือสีที่ทำมาเนี่ยนะครับ มันมีคุณภาพดี แต่ในทางกลับกันรุ่นใหม่ๆรั่วกันเยอะมากนะครับรั่วกันเยอะมาก อันนี้นี่เป็นชาร์ปรุ่นเก่านะครับ เห็นไหมก็เริ่มมีสนิมนะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่นั่นนะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันอยู่ มันไม่รั่ว นะ ผมก็ต้องยอมมันตรงนี้นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โหคอจะรั่วกันเรื่อยเลยนะครับ คอมยังไม่เสียแล้วครับ ไอถัง ดักน้ำมันนี่ผุก่อนเนาะ วันนี้ก็เลยได้เอาตัวผ้าห่มคอมเนี่ยมาบอกว่าถึงว่าเฮ้ยข้อดีข้อเสียมันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะใส่ก็โอเคครับไม่ต้องกลัวใส่ไปเลยเรื่องเสียงดีกว่า แต่ท่านใดที่ไม่ใส่ก็ดีครับ แต่ถ้าท่านทนเรื่องเสียงได้เอ้ยระบายความร้อนดีซะด้วยซ้ำเพราะตัวนี้มันก็คือขดลวดนะครับ มันก็ไม่ต้องเอาน้ำยาสารทำความเย็นเนี่ยมาช่วยระบายเพียงอย่างเดียวก็ช่วยระบายด้านนอกได้ด้วยสำหรับผมนะคิดอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร กับ Arm ชวนคุยนะครับใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Mono 2 นะครับ ตอนนี้ TikTok ก็เป็น Mono 2 เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปมีอะไรคุยกันครับ